สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องวนิสาสไตล์ มีเมนูหมี่กรอบราดหน้ามาฝากทุกคนนะคะ ราดหน้าเนี่ยมีวัตถุดิบไม่มากค่ะ ของเราในวันนี้ก็มีแค่ เส้นบะหมี่ คะน้าหมู แล้วก็ไข่เท่านั้นเองค่ะ คะน้าเราจะทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ ส่วนบะหมี่ก็เคาะแป้งออกให้หมด ให้มากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็จะเอามาทอดค่ะ ส่วนหมูเนี่ยเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็หมักด้วยไข่ แป้งมัน น้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมค่ะ หมักเอาไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ จะทำให้หมูเนี่ยนุ่มนะคะ ของเราก็จะมีติดมันนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเส้นบะหมี่ที่เราเคาะแป้งออกแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเอามาทอดค่ะ ทอดด้วยไฟกลางๆ ค่อนข้างแรงนิดนึง แต่อย่าแรงมากค่ะ ทอดให้เขาสุก เป็นสีเหลืองทองสวยๆเลยนะคะ วันนี้จะทำค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็เลยจะทอด หลายแพรเลยค่ะ เวลาจะทอดเนี่ย เราก็จะเอามาใส่ใน ตะแกรงประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาอยู่ในรูปทรงที่จำกัดค่ะ ไม่บานออกไปเนาะ พยายามทำให้เขาเป็นกลุ่มเป็นก้อน จะได้สวยงาม เดี๋ยวเราจะทอดเส้นบะหมี่ที่เหลือให้หมดเลยนะคะ แล้วเราจะได้มาทำน้ำราดกันค่ะ ทอดแบบนี้นะคะ แล้วก็พักเอาไว้เลยค่ะ น้ำราดของเราในวันนี้ก็ง่ายๆค่ะ เราจะผัด กระเทียมกับน้ำมันเล็กน้อยให้หอมเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวของเราวันนี้ก็ธรรมดาเลยค่ะ เต้าเจี้ยวขวดเนี่ยแหละค่ะ ผัดให้หอมเลย ช่วงนี้ก็จะเร่งไฟขึ้นค่ะ แล้วก็จะใส่คะน้าลงไป คะน้าวันนี้ก็สวยมากค่ะ พอใส่คะน้าลงไปแล้วก็จะผัดเขา 2-3 ครั้ง พอให้เขานุ่มๆนิดหน่อย แล้วก็ค่อยเติมน้ำนะคะ ใครมีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุปค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำซุปก็น้ำธรรมดานี่เลย ใส่ลงไปแล้วก็กะปริมาณให้พอดีกับเส้นหมี่ของเรานะคะ เสร็จแล้วเราจะปิดฝา รอให้เขาเดือดมากๆเลยค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะ พอเดือดแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาหมูที่เราเอาหมักไว้นั่นแหละค่ะ เอามาใส่ลงไปเลยค่ะ มีน้ำหมักด้วยอะไรด้วยก็จะทำให้อร่อยมากขึ้น เสร็จแล้วก็จะคนให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันค่ะ เราจะผสมเครื่องปรุงทั้งหมดในถ้วยนะคะ เพื่อความสะดวก ในนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ มีน้ำมันหอยผงปรุงรส น้ำปลาน้ำตาล ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ชิมดูค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาเดือดอีกทีนึง แล้วเราจะใส่น้ำแป้งมันค่ะ น้ำแป้งมันเนี่ย เราไม่มีอัตราส่วน ที่ จะบอกนะคะ เพราะเราจะใช้ ความเคยชินค่ะ กะกะเอา เอาแป้งมันผสมน้ำละลายให้ดี แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ พอเทลงไปแล้วเนี่ยก็ต้องรีบคนนะคะ รีบคนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดกันเป็นก้อน ความข้นหนืด ของน้ำแป้งเนี่ย เราก็แล้วแต่เราชอบเนาะ อย่าลืมชิมนะคะ ที่สำคัญ ชิมให้ได้รสที่เราชอบค่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มซีอิ๊วดำนิดหนึ่ง นิดหนึ่งจริงๆ อย่าให้สี ดำมากไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ราดหน้าหมี่กรอบของเรา แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปราดหมี่กรอบที่เราทำไว้ แค่นี้เองค่ะ หมี่กรอบราดหน้าของเราก็พร้อมกินแล้ว น่ากินมากๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับการรับชมคลิปจนมาถึงตอนนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ การติดตามที่มีให้กับช่องเล็กๆของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้